ประมาณนี้เลยเห็นไหมง่ายมาก หวานนุ่มเด้งมากๆนะครับ
สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับเริ่มจากเตรียมไข่ไก่นะครับวันนี้ใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับทำที่ไม่ใหญ่นะครับใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ก็ปรุงรสตามชอบนะครับรสชาติไม่ต้องจัดมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราจะมีตัวเครื่องที่สำหรับผัดอีกนะใส่น้ำปลาลงไปนะครับตีให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ แล้วก็มาตั้งหม้อแบบนี้นะครับใครไม่มีหม้ออบวุ้นเส้นแบบนี้ สามารถใช้เป็นตัวกระทะได้นะครับน้ำมันที่ผมใส่เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวเนาะใครไม่มีก็ใช้น้ำมันธรรมดาก็ได้นะครับจากนั้นผมจะใส่กุ้งกับหมูสับลงไปนะครับถ้าใครใช้กระทะก็ผัดลงไปในกระทะได้เลยนะครับ เราจะเอาน้ำความหอมความหวานจากหมูสับแล้วก็กุ้งเนี่ยนะครับนะฮะในการ ตุ๋นนะครับไข่นะครับแบบตุ๋นในกระทะหรือตุ๋นใน หม้อแบบนี้นะครับน้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับตามด้วยน้ำตาลนะครับซีอิ๊วขาวนะครับพริกไทยนะครับก็คือเผื่อรสชาติด้วยนะครับอย่าให้รสชาติมัน จัดมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าไข่ของเราก็มีรสเค็มนะครับพอสมควรเนาะ บอกว่าหอมน่ากินมากนะครับใครจะใส่หอมใหญ่ใส่ตัวแครอทนะครับใส่ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลยนะสำหรับใครที่จะทำให้น้องๆหรือว่าเด็กๆทานนะครับ ก็ผัดจนสุกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตักพักไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับนะสังเกตไหมมันจะมีน้ำนะครับให้เราเอาน้ำพวกนี้นะครับใส่กลับลงไป นะครับเอาให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ไม่หมดไม่เป็นไรนะ อันนี้คือจะทำให้ตัวไข่ตุ๋นหม้อหรือว่าไข่ตุ๋นกระทะของเรามีความ อร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ให้เราใส่น้ำลงไป นะครับ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ รอให้น้ำเขาแบบว่าร้อนนิดนึงนะครับ ไข่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันหน่อยนะครับ คนให้แค่พอเข้ากันเนาะ จากนั้นเปิดไฟกลางนะครับปิดฝาไว้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างตุ๋นนะครับให้คอยดูน้ำด้วยนะครับถ้ามันแห้งไปนะครับให้เราเติมน้ำเข้าไปได้เลย นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าตุ๋นแบบนี้นะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับพอไข่เริ่มสุกแบบนี้นะครับ ใส่ตัวเครื่องลงไปนะครับนี่เลย นะครับ แล้วก็ ปิดฝาต่ออีกนิดนึงนะครับ เปิดไฟแรงนะครับ เห็นไหมสังเกตมันจะมี น้ำนะครับด้วยนะแล้วเราก็ใส่ กระเทียมเจียวนะครับนี่เป็นกระเทียมเจียวกากหมูนะ ต้นหอมผักชีนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับไข่ตุ๋นหม้อนะครับหรือว่าไข่ตุ๋นกระทะนะครับอย่างที่บอกนะใครมีหม้อแบบนี้ใช้ได้ ใครจะตุ๋นกับกระทะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไข่ตุ๋นเนี่ยนุ่มเด้งมากๆนะครับ แล้วก็มีน้ำออกมาเลย นะครับส่วนตัวชอบมากนะครับเนี่ยเห็นไหมไข่ตุ๋นที่มันมีน้ำเงี้ยกินกับข้าวอร่อยมากนะครับหรือว่ากินเล่นก็อร่อยมากและที่สำคัญนะครับ นี่มีทั้งรสชาติหมูสับกุ้งนะครับมีความหอม แต่กระเทียมเจียวต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าหอมมากนะครับเดี๋ยวชิมรสชาติดู อร่อยมากนะครับหอมหวานนุ่มเด้งมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ